สวัสดีเพื่อนทุกคนกันด้วยอ้าวไอ้เช็คกล้อง
สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยครับ
<laughs>
ตอนนี้เราก็เราจะทำการทำอะไรฮะเฮ้ยตัวเอง
เฮ้ยอะไรอะ
วันนี้เรามาทำอะไรกันล่ะตัวเอง
เรามาเล่นกันนะเรามาเที่ยวกัน
นะ อิง เป็นแฟนกัน1 EP นะครับ
ฟิว
ก็
น้องคนนี้น่ารักมากฮะ
ไปดูก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะฮะ
ใช่
ไปดูกัน
ไปกัน
พี่ละ
โอ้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 ไม่ได้เจอนานไงบ้างวะ
เฮ้ยนานเลยเฮ้ยไม่เจอกันนานเลยอ่ะ
สุดยอดเลย
เป็นไงบ้างเนี่ย
สบายดีแต่ตอนนี้มีโควิดแต่เด็กไม่ค่อยสบายดีเท่าไหร่เลย
ไปเที่ยวตลาดดีกว่าไป
ไปเที่ยวตลาดดีกว่า เฮ้ยตัวเองทำอะไรอยู่อ่ะ
เล่นเกม
เล่นเกมอะไรทำไมโทรไปแล้วไม่รับ
ตัวเองมาช้าเขาขี้เกียจไม่ค่อยอยากยุ่งเท่าไหร่
ทำไมวะ
ตัวเองมาช้าเขารอตั้งนานแล้ว
รอตั้งนานไหนเพิ่งจะมาถึงเมื่อกี้รถมันติด
เพิ่งมาบ้าอะไรตัวเองมาช้าเขาไม่ค่อยอยากยุ่งกับตัวเองหรอก
เฮ้ยเป็นไรเนี่ย
ตัวเองมาช้าเขาขี้เกียจรอว่ะ
ทำไมทำอย่างนี้วะ
แล้วเขารอนานตัวเองเคยรู้สึกถึงเขาบ้างไหม
เขาขอโทษ
ไม่เคยขอโทษบ้าอะไรอ่ะตัวเองไปไหนก็ไปเลย
แล้วอย่างนี้ได้ปะ
ทำไมอ่ะ ตัวเองมีอะไรอ่ะ
ได้เลย
ไปเลยตัวเองไปเลย อะไรอ่ะอะไรอ่ะ ไปไหนอ่ะ มาดิ เฮ้ยนั่งรอตรงนี้ก่อนไหม
เอาดิ
ตรงนี้ก่อนก็ได้
ไม่มีอะไรเลยอ่ะ
ช่วงนี้ตัวเองเป็นไงบ้างอ่ะ
ก็สบายดีนะ
ช่วงนี้เราแบบใส่ชุดอะไรมาเนี่ย
ก็
มาเที่ยวกันทั้งทีใส่ชุดอะไรมาเนี่ย
เห็นมันอยากใส่อ่ะ
ใส่เหรอ
ใช่มันเท่ดีน่ารักอยู่
อ๋อก็ มีคนบอกให้เราทำแบบนี้นะ ก็ นะก็ตัวเองว่าอันนี้น่ารักไหมอันเนี้ย
อันนี้เหรอ
น่ารักไหม
น่ารักดิ
น่ารักเหรอ
แต่ว่าตัวเองน่ารักกว่า อ้าว
ตัวเองชมเขาเหรอ
ใช่สิ
เฮ้ยตัวเองชมเขาเหรอ
ใช่แล้ว
อุ้ยแต่ว่าเขาว่าตัวเองน่ารักกว่า
ฮะ จริงเหรออ้าวโอ้
ตัว เองเป็นไรเนี่ย
ไม่ได้เป็นไรนี่
ไม่เป็นไรใช่ไหม
ใช่แล้ว
เขามองเรากันเต็มแล้วเนี่ย ไปดีกว่าตัวเองไปดีกว่า เหนื่อย
เราเห็นไปข้างล่างนี่นะ
เหนื่อยข้างล่างเลย
ข้างล่างกันน่ะนายเห็นถึงเราวะ
ทำไมเหรอ เห็นเหมือนกันเลยไปดีกว่าไป
ไป
ไอ้
โย่
ตัวเองทำอะไรอยู่อ่ะ
ดู YouTube
ดูอะไรอ่ะ
รอแป๊บนึง
ดูรอแป๊บนึงเหรอ
ใช่
ดูทำไมอ่ะ
ก็ช่องเขาดีอ่ะ
โอ้ทางเขาดีทางเขาดูจริงด้วยเนี่ยกดซับสไครต์ยัง
เฮ้ย กดแล้ว
เฮ้
เย้
ยตัวเองอย่าไปนะยังเนี่ย
ไป ไป
ไป
ไป
ไปไปไป
ไปกันโย่ ตัวเอง
เฮ้ย
ทำอะไรตรงนี้เนี่ย
เธอจะเสียงดังทำไมล่ะ
เออรู้ว่ามีโควิดคนเยอะ
เฮ้ย
นั่งทำอะไร
รอเบงแหละเบงมาช้า
เอ้ยไม่ได้มาช้านะเว้ย
เบงไปไหนต่อเนี่ย
ฮะ
ไปไหนต่อ
พ่อจะเดินเล่นแล้วก็กลับบ้านนะ
ว่าเหรอ
เออ
เขาไปแล้วนะ
ไปไหนอ่ะ
กลับบ้านดิ
เฮ้ย
อยู่ทำไมอ่ะ
กลับแล้วเหรอ
ไปแล้ว
อ้าวเฮ้ย
ไปแล้ว
ไปไหน เอ้ย มานี่ก่อน เฮ้ย
เฮ้ยตัวเองเราไปอยู่ที่นี่กันได้ไงเนี่ย
เรามี time machine มาว่ะ
โอ้โหไม่รู้เรื่องเลยก็ไปตัวเองเป็นเนี่ยเป็นแฟนกันเราก็ต้องไปซื้อของให้กันนะ
เออดิ
เราไปซื้อของดีกว่าว่า
ซื้อดีกว่าเว้ย
มันจะซื้ออะไรกัน
ซื้อของขี้กินแพง
เนี่ยตัวเองใช้ไหนบ้างอ่ะตัวเองใช้ไหม
ไม่ใช้เลยเหรอ
เนี่ยใช้ไหม
ไม่ใช้อ่ะ
ใช้
มันกากเกินอ่ะเราจะไม่ใช้
อันเนี้ยตัวเองใช้นี่เหรอ
ไม่ใช้อ่ะ
อันนี้เหรอ
เหี้ย นี่ลาทีเดียวรู้เรื่อง
อันนี้เหรอ นี่เหรอ
ใช่แล้วเพราะว่า มีระดับด้วย
แล้วตัวเองจะซื้ออะไรให้เขา
เราซื้อนมเปรี้ยวให้นะ นี่ฮะของดีมีประโยชน์ปิด
มาดูฮะ
เดี๋ยวเขาจะโฆษณาให้
ดูฮะ
นี่ของดีมีประโยชน์
กูจะโดนไหมเนี่ย ไม่โดนฮะช่องผมต่อให้เพลงติดลิขสิทธิ์หรืออะไรยังไงก็ไม่โดนฮะเพราะว่า
ก็ไม่โดนนะเพราะเราไม่ดัง
ไม่ดังฮะ เอาละครับเพื่อนก็ เราก็ นะไม่มีอะไรฮะก็เป็นแฟนกัน1วันแต่ว่าเรารอกัน 3-4 วันเลยฮะจัดหนักจัดเต็มให้กับเพื่อนๆแฟนๆทุกคนนะครับอยากให้พวกเราทำอะไรก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้ฮะแต่ว่าช่วงนี้ก็มันก็โควิดนะมันก็อาจจะถ่ายทำอะไรยากนิดนึงแต่ก็อาจจะมีปรับเปลี่ยนคอนเทนต์กันบ้างนะครับก็อยากให้รอติดตามชมผลงานทุกผลงานนะฮะ
4 วัน
เฮ้ย มึงมาทำอะไรอย่างเงี้ยแบบมึงก็มีแฟนของมึงอยู่แล้วแล้วมึงแฟนมึงก็รู้แล้วมึงก็มาทำคลิปอะไรกับกูอย่างเงี้ยเป็นแฟนกันอย่างเงี้ยแฟนมึงไม่ว่าเหรอ
ไม่
ไม่ว่า
ไม่คนของมึงเลย
ไอ้สัตว์เอ้ย
เฮ้ยตัวเอง เคยคิดที่จะนอกใจเขาไหม
ไม่อะ
ไม่เคยคิดหรอก
ไม่แดกสักทีอะไรจะซื้อมานะอะไรยัดแม่ มึงแล้วเวลาคนของมึงไปเล่นกับผู้ชายคนอื่นเนี่ยมึงรู้สึกแย่อะไรป่าวะ
ไม่อะ
ไม่รู้สึก
ไม่สน
ไอ้สัตว์
まだこの世界は僕を飼いならしてたいみたいな望み通り
ตัวเอง ขอคำหนึ่งดิ
นี่ไง
ไม่ใช่
เอาอ๋อเขามารักเหรอ
เขามาคุยอะไรไรสัก
ไอ้สัส
So love me like you do, love, love, love me like you do, love me like you do, love, love, love me like you do. Touch me like you do, touch, touch, touch me like you do. What are you?
ตำรวจดีเลยครับก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆมากนะครับที่รับชมว่าเป็นยังไงกันบ้างนะฮะกับการที่พวกเรานั้นมาเป็นแฟนกัน
มาเป็นแฟนกัน
4 วันนะฮะ1 EP 4 วันนะครับ
ใช่ครับผม
ก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกด
ไลค์
กด
subscribe
แล้วก็กด
แชร์
กดไปให้หมดเลยนะ อยากให้พวกเราทำอะไรอีกก็อยาก
มีอันนึงที่ผมอยากจะขอวิดีโอนี้ จะโดนส้นตีนแจ็คปั๊บโฮมสักทีนึงอ่ะ
เขา
อยาก
ก็นี่ไงเขาก็สวัสดีครับผมแจ็คแป๊บโฮอยากจะโดน
อยากโดนส้นตีนอ่ะ
ฉันกัน อ้าว
อ้าวไม่ใช่เหรอส้นตีนเดี๋ยวเพิ่ง
ไปดีกว่าครับผม
ใครที่ดูแจ็คแป๊บโฮนะแชร์คลิปนี้ให้แจ็คแป๊บโฮด้วยฮะผมอยากโดนส้นตีนแจ็คแป๊บโฮ
เริ่ม
เฮ้ยตัวเองเคยคิดที่จะนอกใจเขาไหม
<laughs>
เฮ้ย ขอคำหนึ่งเดี๋ยว อะไร
เอาอะไรอ่ะ เดี๋ยว